คำว่าอย่ายึดมั่นถือมั่นนี่ยิ่งใหญ่นะ อย่าไปปักมั่นกับ อันใดอันใดจนกระทั่งมันไม่ถอนไม่คลายเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเผลอไปยึดมั่นถือมั่นในไอ้สิ่งที่ผิดอยู่แล้วนึกว่าถูกเนี่ยจบเฮเลยนะ จบเฮเลยนะ เราก็ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ผิดแต่เรายึดว่าถูกเนี่ยจบเฮเลย เพราะงั้นอย่าไปเพิ่งยึดมั่นถือมั่นอย่าไปหลงตัวเอง อย่าหลงตัวเอง เผื่อไว้ หน้ามันยังอาจจะผิดก็ได้ แล้วก็ค่อยศึกษาไป การปฏิบัติโดยการไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ย มันจะสร้างปัญญาที่แท้จริง ปัญญาอันประเสริฐปัญญาอันที่ถูกต้องสัมมาทิฏฐิสัมมาปัญญา มันจะเกิดปัญญินทรีย์ปัญญาพละสูงขึ้นสูงขึ้น แล้วปัญญาพละปัญญาที่ประเสริฐยอดจริงๆมันจะเป็นตัว คมมันจะเป็นปัญญาจริงๆมันจะรู้เลยว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง อะไรถูกแท้อะไรผิดแท้มันจะเป็นได้ นะเพราะงั้น อย่าเพิ่งไปปักใจว่าเรานี่ดีแล้วสูงแล้วรู้แล้วมีปัญญาชัดเจนแล้ว อาตมาขอร้อง อาตมาผ่านมานักแล้วโพธิสัตว์ระดับ7ผ่านมานักแล้วอาตมา ไม่ อย่างที่ปรามคุณเนี่ย แล้วเราจะเจริญเองปัญญาเราจะเจริญไปจริงๆนะ มันไม่เสียหลายหรอกเราแพ้ มันไม่เสียหลายอย่างน้อยก็ได้ลดอัตตา ส่วนปัญญามันจะเพิ่มพลังที่ว่าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่จะเติมพลังอย่าง โอ้โหยังไม่ต้องไปบังคับปัญญา ฟังความว่าบังคับปัญญาฟังขึ้นไหม โดยไม่เป็นบังคับปัญญาให้ปัญญามีอิสระทำงานเต็มที่เลย จะสมบูรณ์แบบเองนะ
เรียกว่าปรโตโคสะ โยนิโสมนสิการเลยครับครับ
ใช่ รับรู้ไปเรื่อยๆปรโตโคสารับฟัง แล้วทำให้ท่องแท้ทำให้โยนิโสนี่ทำให้ท่องแท้ท่องแท้ขึ้นไปเรื่อยๆใจเราจะท่องแท้ขึ้นเลยท่องแท้ขึ้นท่องแท้ขึ้น